สวัสดีครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ผมอาจารย์โอมนะครับจะมาทำนายทายทักดวงชะตานะครับ ของคนที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะครับสำหรับวัน ประจำวันศุกร์นี้นะครับ ว่าทุกท่านเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่วันอาทิตย์เลยนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ การงานนะครับ วันนี้นะครับก็จะทำให้คุณนั้น งานที่คุณหวังงานที่คุณตั้งเป้าไว้งานที่คุณปรารถนาไว้นะครับ จะได้อย่างที่คุณตั้งใจนะครับ การเงินนะครับ การเงินวันนี้นะครับจะได้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะได้ค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าค่าอะไรต่างๆนานาวันนี้จะได้ดังใจปรารถนานะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ความรักสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทุกอย่างอยู่ที่การพูดคุยอยู่ที่การเจรจานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้แค่ช่วงนี้นะครับ เป็นการต่อรองเป็นการเจรจานะครับ เดี๋ยวมาตามกันครับว่าวันจันทร์เป็นอย่างไรนะครับ